ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อจากอนิเมะเมื่อสะพานใหญ่เชื่อมต่อกันได้สำเร็จแล้วขุนนางกระทรวงการงานจำนวนมากก็เริ่มเหินออกไปเพื่อตรวจสอบบริเวณโดยรอบ สันกันน้ำชินมู่ก็เห็นพวกเขาหลายคนถือเสาเข็มและปักลงไปในสันหนึ่งต้นเสาเข็มต่อหนึ่งร้อยห้าสิบวาข้างๆแต่ละเสาจะมีคนยืนขนาบทุกเสาและมีบางคนไปตั้งระฆังใหญ่มหึมาที่กลางแม่น้ำ เสาเข็มเหล่านั้นสั่นสะท้านจากเสียงระฆังเสาดังกล่าวก็เริ่มเอียงด้วยเสียงที่สั่นสะเทือนของคนข้างๆ พวกเขาทำอะไรกัน ชินมู่นั้นสงสัยหลิงวี่จิ้วก็เลยเดินออกมาและเอ่ยว่า นี่เจ้าคงไม่รู้สิท่า แต่ในอดีตพื้นที่ข้างแม่น้ำโคนมักจะเกิดอุทกภัยเป็นประจำ ราชครูจึงสั่งให้ผู้ช่วยเสนาบดีกระทรวงการงานมาจัดการแก้ไข เงินงบประมาณจำนวนมากทุ่มเทไปในนั้น ท่านพ่อจึงโกรธมากและถามว่าทำไมผู้ช่วยเสนาบดีถึงใช้เงินเปลืองขนาดนี้ เขาเอาไปใช้กับอะไรกันแน่เขาก็ทูลท่านพ่อว่า สองฝั่งแม่น้ำโคนจัดตั้งกำแพงทองแดงเอาไว้ กำแพงทองแดงหนาสองนิ้วและสูงสองคืบพวกมันถูกวางไว้ตามแนวสันเขื่อน ยาวกว่าหมื่นลี้กำแพงทองแดงนั้นมีอักขระรูนถูกจารึกไว้เพื่อตรวจสอบรอยร้าวที่มองไม่เห็น หรือสันกันเขื่อนที่ถูกกัดเซาะจนมองไม่เห็นพวกเขาเพียงแค่สั่นระฆังและเสียงระฆังจะไปกระตุ้นจารึกอักขระรูนเพื่อให้เกิดการสั่นพ้อง คลื่นเสียงที่เกิดขึ้นสามารถใช้ในการตัดสินได้ว่ามีรอยร้าวที่ซ่อนเร้นหรือว่าบนกำแพงนั้นมีรอยถูกกัดกร่อนหรือไม่ ชินมู่ก็มองไปยังหัวหน้าโถงวิศวกรรมซึ่งกำลังง่วนกับงาน ความคิดที่ดีเยี่ยมอะไรอย่างนี้ ซีวินเซียงก็เอ่ยว่า จักรวรรดิแทบจะสั่งประหารเขาเพราะเขาใช้เงินมากเกินไปหลิงวี่จิวเลยเอ่ยว่า ผู้ช่วยเสนาบดีได้ใช้เงินไปมากเกินไปจริงๆเขาได้ประกอบเรือเหาะสร้างเรือสำราญที่แล่นไปในทะเลเรือที่แล่นบนบก ยามที่ใช้ใบพัด โรงงานหลอมถลุงสำหรับภูเขาสินแร่โรงงานยุทโธปกรณ์และสร้างโรงงานในพื้นที่ต่างๆมีการแก้ไขระบบพื้นฐานในหลายๆเมือง อันรวมไปถึงท่อระบายน้ำใต้เมือง การปูลาดถนนยังมีรถทะลวงเมคาที่ใช้ในการบุกโจมตีเมือง ป้อมปราการที่ชายแดนและแม้กระทั่งการผลิตเครื่องกลไก ตอนนั้นข้ายังไม่เกิดแต่ข้าได้ยินจากพี่รองว่า จำนวนเงินที่ผู้ช่วยเสนาบดีใช้จ่ายไปนั้น ได้ทำให้ท่านพ่อองค์ชายทั้งหมดสนมทั้งหลายแม้กระทั่งพระพันปีหลวงต้องรัดเข็มขัดจนหน้าดำคร่ำเครียดด้วยความหิวโหย คลังสมบัติของจักรวรรดิถูกกวาดโล่งในพริบตาเดียวเงินเดือนขุนนางทั้งหลายก็ตกเบิกไปตั้งหลายเดือน ซีหวินเซียงก็ยิ้มแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลิงวี่จิ้วเอ่ยว่าหลังจากนั้นโรงงานถลุงแร่ก็ได้รับความนิยมเรือเหาะทุกชนิดทั้งเรือสำราญทุกขนาดก็ถูกขายให้แก่เหล่าพ่อค้า โรงงานผลิตต่างๆก็จ่ายผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ทันที่จะพ้นสองปีคลังสมบัติของจักรวรรดิก็กลับมาเต็มเหมือนเดิม และต้องสร้างคลังสมบัติอีกหลายแห่งเพื่อเก็บเงินทองท่านพ่อจึงนึกดีใจที่ตอนนั้นไม่ได้ประหารผู้ช่วยเสนาบดีกระทรวงการงานนั้นเก่งเรื่องการใช้เงินส่วนตัวสิ้นเปลืองอันดับสองก็คือพวกขุนนางจากแผนกน้ำ พวกเขาก่อสร้างสิ่งชลประทานจำนวนมากในพื้นที่ต่างๆอย่างเช่นรถสูบน้ำทะเลสาบสำรองสำหรับน้ำท่วม เขื่อนสะพานทุกประเภทและขุดลอกสร้างคลองพวกเขาใช้จ่ายเงินราวกับเทน้ำทิ้งแต่ก็ได้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเหล่าประชาชนได้เป็นอย่างดี ซีหวินเซียงเอ่ยขึ้นต่อว่าดูเหมือนว่าเรื่องใช้เงินใช้ทองจะมีแต่ผู้ช่วยเสนาบดีกับขุนนางข้าราชการในกระทรวงแล้วเสนาบดีปกครองกระทรวงมีไว้ทำไมกัน ดูเหมือนว่าการงานเกือบทั้งหมดนั้นจะถูกบังคับและควบคุมด้วยผู้ช่วยเสนาบดีซ่านยงซิน ขณะเสนาบดีปกครองกระทรวงดูเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรแม้แต่อย่างเดียวหลิงวี่จิ้วก็เอ่ยว่าเสนาบดีปกครองกระทรวงควบคุมการใช้จ่ายของพวกเขาไงล่ะ ซีหวินเซียงถึงกับหัวเราะเลยว่าเสนาบดีกระทรวงคงจะถูกวางตัวไว้เพื่อควบคุมพวกเขา เพราะจักรพรรดิไม่ไว้วางใจมากพอข้าพูดถูกหรือไม่เพราะอย่างไรก็ตามผู้ช่วยเสนาบดีและขุนนางเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้คนจากลัทธินักบุญ จักรพรรดิรู้ดีว่าพวกเขาคือหัวหน้าโถงและหัวหน้าทูปของลัทธิจึงไม่ค่อยเชื่อใจมากนักหลิงวี่จิ้วก็มองนางศิษย์น้องหญิงหวินเซียงดูจะกังวลห่วงใยลัทธินักบุญมากเหลือเกินนะซีหวินเซียงก็ยิ้มน้องสาวผู้นี้ไม่มีความสามารถอะไรมากมายนัก ข้าเป็นแค่ธิดาเทพของลัทธิ ข้าย่อมต้องห่วงใยกังวลพวกเขาเป็นธรรมดา เจ้าลัทธิฉินเป็นเจ้าลัทธิคูบา เขาต้องสนใจอยากรู้เรื่องนี้ ในฐานะธิดาเทพสิ่งที่ข้าถามองค์หญิงก็คือสิ่งที่เจ้าลัทธิสนใจอยากรู้สองเด็กสาวก็มองหน้ากันโดยดวงตาที่เบิกกว้าง ฉินมู่ ก็เมินพวกนางและมองไปยังที่ไกลๆ เขาเห็นเหล่าขุนนางจากแผนกน้ำและแผนกดินตรวจสอบดูพื้นดินและระบบชลประทานในเวลาเดียวกัน แผนกเก็บเกี่ยวกำลังตรวจสอบดูสวนผลผลิตและพืชผัก เขาจึงเดินเข้าไป เจ้าลัทธิก่อนธัญพืชและดูใบไม้ร่วงจะถูกเก็บเกี่ยวพวกมันจะถูกแมลงศัตรูพืชเข้าจู่โจม ขุนนางจากแผนกเก็บเกี่ยวเป็นหัวหน้าทูบในโถงชาวนา เขาขุดดินรอบๆเพื่อตรวจสอบและหยิบไข่แมลงขึ้นมาสองใบ และเอ่ยว่า แม้ฤดูหนาวจะหนาวร้ายกาจแต่ไข่พวกนี้ไม่ได้ถูกแช่แข็งจนตาย ในอีก สี่ห้า วันเมื่ออากาศเริ่มอุ่น ไข่พวกนี้ก็จะฟักเป็นตัว ในเมื่อต้นไม้ทั้งหลายตอนนี้ถูกตัดโค่นลงมาเพื่อใช้เป็นฟืน เพื่อช่วยลดภัยพิบัติฤดูหนาว แมลงที่ไม่มีพืชอย่างอื่นให้กินจะหันมากินพืชผลแทน ทางที่ดีสุดคือระวังป้องกันแต่เนิ่นๆมิให้แมลงร้ายทำความเสียหายได้ เมื่อพวกมันฟักออกมาควรต้องกำจัดโดยเร็วที่สุด ชินมู่เลยเอ่ยถามว่าหัวหน้าโถงธูปและจะป้องกันความเสียหายจากแมลงได้อย่างไงกัน ต้องมียอดฝีมือเชิงกระบี่คอยประจำการอยู่ตามที่ดินเพาะปลูกต่างๆหรือยอดฝีมือเวทมนต์ที่มีเวทมนต์เข็มมิฉะนั้นล่ะก็เราก็จะให้ยอดฝีมือด้านแมลงพิษมาปล่อยแมลงของพวกเขาเพื่อสู้กับแมลงเหล่านั้น ชินมู่ก็พยักหน้าและเรียกฟานหวินเซียว พี่ฟานถ่ายทอดคำสั่งของข้าให้ศิษย์โถงกระบี่โถงเวทมนต์และโถงแมลงพิษอย่างละสิบสองคนมาหาข้าที่นี่ ฟานหวินเซียวก็เรียกโจรสลัดของเขาและบอกให้ไปส่งคำสั่ง แผนกน้ำนั้นกำลังซ่อมแซมระบบชลประทานเพื่อเก็บกวาด ทางด้านขยะที่สะสมในร่องน้ำพวกเขายังวางผังคลองส่งน้ำใหม่เพื่อให้การชลประทานมีประสิทธิภาพมากขึ้นในอีกทางหนึ่งเราคุณนางจากแผนกดินก็กำลังที่จะทำการเนี่ยใช้รางวัดที่ดินพวกเขานำไม้บรรทัดอย่างสวรรค์ออกมาและด้วยปานชีวิตของพวกเขานั้นพวกเขา ก็สามารถใช้ไม้บรรทัดที่ซ้อนเหลื่อมกันอยู่ยืดยาวออกไปกลายเป็นยาวขึ้นและยาวขึ้น บนไม้บรรทัดรอยขีดของมาตราวัดก็ปรากฏ บัณฑิตจักรวรรดิก็ทำหน้าที่จดบันทึกตัวเลขเหล่านี้ก่อนจะดีดลูกคิดด้วยพลังปานชีวิตของตนขณะเดียวกันผู้ช่วยเสนาบดีก็นำทุกๆคนจากกระทรวงการงานเพื่อบินขึ้นไปบนท้องฟ้า สำรวจสถานการณ์ของถนนหนทางในพื้นที่ต่างๆของมณฑลมงคลจากพื้นท้องฟ้า พวกเขาได้จดบันทึกว่าถนนส่วนไหนถูกทำลายและจึงลงไปซ่อมแซมพวกมัน ซานโหยซินเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆ ฉินมู่อุทานขุนนางในกระทรวงการงานแห่งอาณาจักรแคว้นเหยียนคังมีวิธีการดำเนินงานที่เป็นระบบระเบียบ สิ่งที่พวกเขาทำก่อประโยชน์ให้แก่ประเทศและผู้คนในจวนเจ้าเมืองผู้ว่าการมณฑลมงคลกำลังรายงาน สถานการณ์หลิงวี่ชูรับฟังทุกอย่างตลอดทั้งคืน จากนั้นเขาเรียกเจ้าหน้าที่นายทะเบียนมาเพื่อตรวจสอบบันทึก และยุ่งกับงานจนไม่เวลาหลับนอนเลยแม้แต่นิด เมื่อมาถึงวันที่สองหลิงวี่ชูและผู้ว่าการมณฑลมงคลก็เริ่มจะเหนื่อยล้าขณะที่รัชทายาทกำลังจะเดินออกจากจวนเจ้าเมืองเสนาบดีปกครองกระทรวงและผู้ช่วยเสนาบดีก็รีบเข้ามา ผู้ช่วยเสนาบดีซานโยซินส่งม้วนบันทึกให้กับเขาจำนวนหนึ่ง องค์รัชทายาทปัญหาเกี่ยวกับผลไม้ได้ถูกแก้ไขจนหมดสิ้นเหลือแต่ปัญหาภายใต้การดูแลของแผนกที่ดินที่ต้องให้องค์รัชทายาทจัดการหลิงวิชูเนี่ยตกใจเร็วขนาดนี้เลยหรือ ซานโยซินเนี่ยก็เอ่ยว่าหลังจากองค์รัชทายาทอ่านจนจบแล้วท่านควรพร้อมจะออกไปประหารคนหลิงวี่ชูเนี่ยก็เอ่ยว่าปัญหายึดครองที่ดินไร้แรงขนาดนั้นเชียวหรือ โยซินก็ผงกหัวหลิงวี่จิวเนี่ยก็เรียกผู้ว่าการมณฑลมงคลและวางม้วนบันทึกเหล่านั้นในมืออีกฝ่ายด้วยสีหน้าเคร่งเครียด อย่าเพิ่งไปนอนข้าจะยังไม่นอน เจ้าจงอ่านบันทึกร่วมกับข้าพวกเราจะอ่านมันระหว่างออกไปจับกุมและประหารผู้คน พวกที่สมควรถูกจับก็ให้จับมาพวกที่สมควรถูกประหารก็ให้ประหาร ในเวลาอันพิเศษเฉพาะแบบนี้เราจำเป็นต้องลงโทษสถานหนักด้วยความเฉียบคมผู้ว่าการมณฑลมงคลมีสีหน้าซีดฉินมู่เรียกเฉินหว่านหวินและคนอื่นมา งานของพวกเจ้าอยู่นี่แล้วพวกเจ้าจงตามหาขุนนางเจ้าหน้าที่เพื่อจับกุมผู้คนเหล่านี้ เฉินหว่างหวินเอ่ยว่าเจ้าลัทธินายท่านบอกว่าข่าวนี้ไม่อันตรายยังไงล่ะ สามารถยึดครองที่ดินในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย คนเหล่านั้นล้วนแต่ต้องเป็นผู้มีอิทธิพลใหญ่โตในพื้นที่แถวนี้อิทธิพลอำนาจของตระกูลใหญ่นั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆฉินมู่เอ่ยด้วยรอยยิ้มพวกเจ้าล้วนแต่เป็นยอดฝีมือจากโรงเรียนหัวกะทิของจักรวรรดิแล้วจะกลัวอะไรกับอีแค่งูเจ้าถิ่นพวกนี้ เว่ยยงและเย่ชิงหงคนอื่นแทบจะอดใจรอไม่ไหวจะได้ออกไปเล่น ไม่นานนักรัชทายาทและผู้ว่าการมณฑลก็ถ่ายทอดคำสั่งจับกุมผู้คน เว่ยยงและพรรคพวกจึงตามขุนนางเจ้าหน้าที่ไปทันทีพวกเขากลับมาอีกครั้งก็ตอนบ่าย ล้วนแต่เปอะเปื้อนไปด้วยเลือดเต็มตัวเห็นชัดว่าพวกเขาผ่านศึกการต่อสู้ที่รุนแรงหลิงวี่ชูใช้เวลาอีกสองวันในการจัดการปัญหาในมณฑลมงคล จากนั้นก็มุ่งหน้าไปทิศตะวันออกการเดินทางครั้งนี้พวกเขาก็ได้จัดการปัญหาต่างๆรอบๆแม่น้ำโคนเช่นกัน วันหนึ่งพวกเขามาถึงมณฑลแม่น้ำสถานที่นี้ตั้งอยู่ใกล้ทะเลตะวันออกและห่างไกลจากเมืองหลวง ทางน้ำของพวกเขาได้รับการพัฒนาเป็นอย่างดีและมีท่าเรือขนาดใหญ่ เรือพ่อค้าไม่เพียงแต่เชื่อมโยงทุกท่าเรือในจักรวรรดิ แต่ยังซื้อขายแลกเปลี่ยนกับต่างประเทศทั้งยังมีสายสัมพันธ์กับประเทศโพ้นทะเลด้วยทุกคนคุ้นเคยกับกระบวนการขั้นตอนนี้ดีจึงแยกย้ายกันออกไปทำงานตรวจสอบของตนโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากผู้ช่วยเสนาบดี หลังจากสิ้นสุดงานตรวจสอบและบูรณะในมณฑลแม่น้ำหลิงวี่ชูเห็นว่าทุกคนเริ่มเหนื่อยกันมากจึงเอ่ยว่า ทุกคนคงลำบากกันมากแล้วเช่นนั้นทำไมพวกเราไม่พักผ่อนในมณฑลแม่น้ำอีกสักสองสามวันล่ะ ทุกคนก็ถึงกับดีใจมากหลิงวี่จิวก็คว้าตัวฉินมู่และไปเดินเล่นที่ถนนกัน การค้าและธุรกิจของมณฑลแม่น้ำเจริญรุ่งเรืองมาก และพวกเขามีสิ่งของน่าสนใจมากมายจากต่างประเทศพวกเรา ไปเดินเล่นที่ตลาดนัดกันดีไหม ข้าก็จะไปด้วย ซีหวิงเซียงนั้นก็ตามพวกเขาไปหลิงวี่จิวก็เหลือบมองนาง นางจิ้งจอก นางเท้ากีบน้อย ซีหวินเซียงเนี่ยก็คิดในใจเช่นกัน ทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กันในรูปแบบของการส่งสายตาและความคิด สายตาของหญิงสาวแทบจะมีประกายไฟก็ว่าได้ แต่ฉินมู่กลับไม่เห็นอะไร ที่มณฑลแม่น้ำมีของเล่นของแปลกที่น่าสนใจ หลากหลายในตลาดนัดจริงๆ ที่ดึงดูดสายตาเขามากสุด ไม่ใช่ของแปลกพวกนี้แต่กลับเป็นชาวต่างชาติพวกเขาแต่งกายสวมเสื้อผ้าผิดแปลกไปจากกัน รูปร่างหน้าตาพวกเขาก็ไม่เหมือนคนในแคว้น มีแม้คนที่รูปร่างเหมือนกับยักษ์ตาเดียว พวกเขามีดวงตาบริเวณที่ระหว่างคิ้วของพวกเขา และเป็นดวงตาที่ตั้งตรง และไม่เพียงแค่นั้นยังมีมนุษย์สองหัวสี่แขน เขาเห็นกระทั่งสาวน้อยสามสี่คนจากเผ่าทะเลสวมใส่เสื้อผ้าวิจิตรงดงามแต่พวกนางมีแปดขาเหมือนกับปลาหมึกและเดินไปอย่างรวดเร็วเมื่อเขาพินิจมองนางอย่างละเอียดก็เห็นรอยเมือกปลาอยู่หลังใบหู พวกนางมาจากทะเลซีวินเซียงเอ่ย พวกนางเป็นแม่ค้าจากเผ่าทะเล ข้าได้ยินว่าพวกนางก่อตั้งประเทศอยู่ใต้ทะเลลึก ชินมู่ถึงกับตกใจคิดในใจว่าในทะเลก็มีเมืองด้วย ข้าวของที่เผ่าทะเลขายก็แปลกมาก เขาเนี่ยค่อยๆเดินดูต้นปะการังสีฟ้าที่ปล่อยไอน้ำออกมา และมีลูกบอลน้ำห่อคุ้มรอบๆภายในละอองน้ำก็มีเด็กสาวที่สูงเพียงสามนิ้วขี่ม้าน้ำร้องเพลงพื้นบ้านของพวกนางด้วยถ้อยคำที่ ไม่เข้าใจความหมาย หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเด็กสาวตัวเล็กๆขี่ม้าน้ำลงมาจากกิ่งก้าน ล้อมรอบปะการังพร้อมกับชายอีกจำนวนหนึ่งเต้นรำพร้อมกับทำนองเพลง ต้นปะการังถึงกับมีคนตัวเล็กๆอาศัยอยู่ ตั้งเผ่าหนึ่ง ซีวินเซียงและหลิงวี่จิ้วเนี่ยก็มองดูด้วยความหลงไหลมาก ในตอนนั้นเองมีเด็กสาวร่างสูงเพียวบางในชุดยาวสีเขียวเข้มเดินตรงลงมาและมองไปยังต้นปะการัง เป็นเผ่าพันธุ์ที่ประหลาดอะไรแบบนี้แดงน้อยเจ้าว่าประหลาดเหมือนกันใช่ไหม ชินมู่เนี่ยก็ค่อยๆหันไปดูและเห็นต่างหูหยกสีแดงห้อยลงมาจากใบหูของเด็กผู้นั้น ทันใดนั้นต่างหูก็ยืดออกมาและเผยร่างจริงมันก็คืองูตัวเล็กที่กำลังคูชินมู่หลงเจี้ยวนั้นชินมู่ตกใจเตรียมตัวจะชักกระบี่ แต่หญิงผู้นั้นกลับยิ้ม เจ้าลัทธิอย่าขยับจะดีกว่าแดงน้อยของข้ามีวรยุทธ์ขั้นเจ็ดดาวสามารถกลืนกินพวกเจ้าสามคนได้ด้วยการงับทีเดียว เจ้าลัทธิ ท่านพ่อของข้าต้องการพบตัวเจ้าชินมู่ก็ขนหัวลุกเลยราชามังกรเฒ่าก็อยู่ที่นี่ด้วย หลงเจี้ยวนั้นเอ่ยว่า ท่านพ่อข้ามีฉายาว่าราชามังกร ไฉนเขาจะไม่มีอำนาจอิทธิพลในมณฑลแม่น้ำล่ะ แต่ทว่าทั้งนี้ก็เพราะเจ้าลัทธิทำลายล้างสำนักขี่มังกรของพวกข้า ทำให้พวกข้าต้องซ่อนหัวซุกหัวซุนในทะเลตะวันออกซีวินเซียงก็กระพริบตาพี่สาวแซ่หลงยินดีด้วยที่จับตัวเจ้าลัทธิมารฟ้าและองค์หญิงหกแห่งจักรวรรดิได้ ในเมื่อข้าไม่เป็นที่ต้องการที่นี่ ข้าขอเพ่นก่อนแล้วกันหลงเจี้ยวนั้นก็ยิ้มงูตัวเล็กก็เลื้อยไปที่ซีวินเซียงและเอ่ยว่าบุตรสาวคนโตของตระกูลซีที่ดาเทพแห่งลัทธิมารฟ้ามูลค่าของเจ้าเองก็ไม่ต่ำไปกว่าองค์หญิงเจ็ดเจ้าคิดว่าข้าจะไม่รู้หรืออย่างไรว่าเจ้าเป็นใครกัน